ในอนาคตอันไกลโพ้น ณ สหัสวรรษที่ 41 นานกว่า 10,000 ปีแล้วที่ Emperor จักรพรรดิของมวลมนุษยชาติ ต้องประทับอยู่ในบัลลังก์ Golden Throne เพื่อรักษาตัวจากบาดแผล ที่ได้รับจากมหาสงครามกบฏ Horus Heresy ที่บรรดาเหล่า Primarch บุตรของพระองค์แตกเป็นสองฝั่ง ก่อสงครามเผากาแล็กซี่จนลุกเป็นไฟ หลังจากมหาสงครามในครั้งนั้น มวลมนุษย์ทั่วกาแล็กซี่ที่ขาด Emperor ทั้งเหล่ามนุษย์ Astra Militarum เหล่าตุลาการ Inquisition ทหารวังหลวง Adeptus Custodes เหล่า Adepta Sororitas หรือ Sisters of Battle ผู้เปี่ยมด้วยศรัทธา และอาวุธที่ Emperor ทิ้งเอาไว้ให้ เหล่ามนุษย์ดัดแปลงที่ถูกเลือกสร้างขึ้นมาจากยีนของ Primarch แต่ละตน พวกเขาคือ Adeptus Astartes เหล่า Space Marines ผู้กล้าหาญมวลมนุษย์และพันธมิตร ต้องรวมพลังกันต่อสู้กับพวกศัตรูทั้งภายใน ภายนอก และต่างมิติ ที่หมายจะยึดครอง กัดกิน หรือทำให้เผ่าพันธุ์มนุษย์ต้องแปดเปื้อน ทั้งเหล่าเทพปีศาจแห่ง Chaos ผู้คนที่หลงผิดไปบูชาพวกมัน เหล่า Space Marines ที่แปรพักตร์ในอดีต เอเลี่ยนและอสุรกายหลากหลายสายพันธุ์ ทั้ง Tyranids จอมเขมือบแห่งจักรวาล Necrons กองทัพหุ่นเหล็ก 65 ล้านปี พวกเอลฟ์เอลดารีทั้งดีและชั่ว ที่อยากจะกลับมาครอบครองกาแล็กซี่นี้อีกครั้ง เหล่า Orks ตัวเขียวจอมทำลายล้าง เหล่า Tau Empire เจ้าแห่ง Battlesuits และเหล่ามฤตยูในความมืดของกาแล็กซี่ ในส่วนที่เรายังไปไม่ถึงอีกมากมาย นี่คือยุคสมัยที่มืดมิดและน่าสะพรึงกลัว ด้วยวีรชนที่ล้มตาย ความหวังอันริบหรี่ จงลืมพลังแห่งเทคโนโลยีและวิทยาศาสตร์ จงลืมคำมั่นสัญญาแห่งความก้าวหน้าและการพัฒนา จงลืมความคิดใดๆเกี่ยวกับความเป็นมนุษย์ และความเห็นอกเห็นใจ ไม่มีสันติสุขท่ามกลางหมู่ดาว ในความมืดมิดอันน่ากลัวของอนาคตอันไกลโพ้น มีแต่เพียงสงครามเท่านั้น ยินดีต้อนรับสู่ Warhammer 40,000 ครับ
สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับสู่ The Legendary Wargame ครับ วันนี้ผมจะพาทุกท่านให้รู้จักกับ Warhammer 40,000 Introductory Set ขึ้นชื่อว่าเป็นกล่องเริ่มต้น Warhammer 40K ที่ดีที่สุดเพราะข้างในมี Space Marines ให้ 1 กอง มี Tyranids Termagant ให้อีก 1 กอง สามารถสร้างฉากสมรภูมิของ Space Marine 2 ที่คุณชื่นชอบกับเพื่อนๆ ได้ทันที พร้อมกับฝึกเล่น Warhammer 40K ไปด้วย มีอุปกรณ์ทุกอย่างให้ใช้ไม่ว่าจะเป็นลูกเต๋า ไม้วัดระยะ กฎการเล่น แผ่นพื้นสนามรบ สีพู่กัน คีม และโมเดลทั้งหมดที่อยู่ในกล่องนี้ยังเป็นแบบ push fit ไม่ต้องใช้กาว แต่เราก็ขอแนะนำให้ใช้กาวนะครับ เราไปดูข้างในกันเลย ว้าว สวยจริงพอเปิดกล่องออกมาปุ๊บ คุณก็จะเจอกับพู่กัน Citadel หนังสือคู่มือ handbook แผ่นพับที่เป็นสนามรบพลิกได้ 2 ด้าน ซึ่งด้านนี้นะครับจะเป็นสนามรบแบบเหมือนแนวโรงงานนะ แล้วก็มีบอกตัวบอกตำแหน่งให้วางโมเดลด้วยนะครับพิมพ์ไว้อยู่บนแผนที่เลยเป็นแบบฝึกหัดให้คุณได้ฝึกเล่น Warhammer 40K ส่วนอีกด้านหนึ่งจะเป็นสนามรบแบบดิน มีซาก Tyranid ให้ดูสวยๆด้วย อันนี้จะไม่มีตำแหน่งบอกเป็นโหมด Advanced แล้วก็ข้างในกล่องก็จะมี base จะเป็น base ของตัวโมเดลที่เป็นแบบ push fit พอคุณประกบปุ๊บ คุณก็สามารถปะป้าบลงไปบน base นี้ได้เลยนะครับ อันนี้คือแผงของ Termagant นะ แล้วก็มี Ripper Swarm ด้วยตัวเล็กๆ น่ารัก แม้แต่ตัว Ripper Swarm ก็เป็นแบบ push fit ด้วยเช่นกันดีมาก ๆ เลยนะและนี่ก็คือเหล่าพระเอกของเรานะครับ Infernus Squad Space Marines รายละเอียดสวยมาก ๆ ทุกตัวนี้เป็นแบบ push fit หมดเลยนะครับ อันนี้คือคีมตัดนะให้ตัดโมจากแผง ส่วนในซองนี้ก็จะเป็นลูกเต๋านะครับ แล้วก็สี ทั้งหมด 5 กระปุก จะมี Wraithbone ที่เป็นสีกระดูก มี Naggaroth Night ที่เป็นสีม่วง มี Balthasar Gold เป็นสีทองไว้ทาตามขอบต่างๆนะครับ Macragge Blue ซึ่งก็คือสีของชุดเกราะ แล้วก็ Abaddon Black ที่เป็นสีดำพื้น ข้อดีของ Warhammer 40K คือคุณสามารถ paint ได้เป็น chapter อะไรก็ได้ตามใจชอบ ไม่จำเป็นต้องตามหน้ากล่องนะครับ สีพวกนี้เป็นแค่ guideline เท่านั้น คุณสามารถสลับไปมาได้ตามใจชอบ กระดาษข้างในนะครับ ดูดีๆนะครับ มันเป็นโทเค็นสามารถตัดออกมาทำเป็นโทเค็นได้ด้วยนะครับ มี token มาของฝั่ง Space Marines นะครับ แล้วก็โทเค็นฝั่งของ Tyranids กระดาษตรงนี้นะทำเป็น terrain ได้ด้วย ทำเป็นฉากกั้น terrain นะครับ มีพิมพ์ลายไว้หน้าหลังนะครับ เป็น terrain รูปตัว L นะให้ฝึกหลบฝึกยิงกัน แล้วก็แน่นอน ไม้วัดระยะ 12 นิ้ว นี่คืออุปกรณ์ทั้งหมดที่คุณจะสามารถลองประกอบ paint สี แล้วก็ฝึกเล่น Warhammer 40K กับเพื่อนๆได้ แต่คุณจะเริ่มยังไง ในคู่มือนี้มีบอกครับ ก็คือว่าในคู่มือนี้มันดีมากๆ มันสอนหมดเลย collect build paint play read มันจะมีอธิบายว่าจักรวาลของ Warhammer 40K ในศตวรรษที่ 41 นั้นเป็นยังไง มวลมนุษยชาติต้องต่อสู้กับศัตรูร้าย มีเหล่า Tyranid จอมเขมือบบุกมาจากใต้กาแล็กซี่ แล้วก็อาวุธของมวลมนุษยชาติที่ Emperor ได้ทิ้งเอาไว้ให้ก็คือเหล่า Adeptus Astartes หรือก็คือ Space Marines นั่นเอง ข้างในนี้มีภาพ art ด้วยนะ มีภาพ art ให้คุณเห็นกองยานชีวภาพ Hive Fleet ของพวกมัน ใครไม่เคยเห็นว่า Tyranid สู้ในอวกาศยังไงก็จะได้เห็นในกล่องนี้นะครับ เพราะว่ามันมีภาพยานชีวภาพของ Tyranid ยิงถล่ม cruiser ของ Space Marine อยู่ด้วย ดีมากๆเลย ผมก็เพิ่งเคยเห็นนี่แหละ ภายในก็จะมีคู่มือประกอบตัดออกมาจากแผงประกอบตัวนี้เป็น Sergeant เป็นจ่าที่เหลือเป็นหน่วย Infernus Squad นะครับ ส่วนของ Termagant ก็เช่นกัน ตัวนี้เป็น Termagant ตัวนี้เป็น Ripper Swarm ก็จะมีคู่มือประกอบบอกหมดเลยแล้วก็มีขั้นตอนการ paint ซึ่งสามารถทำตามขั้นตอนได้ง่ายๆ ไล่ไปทีละสีเลย มีภาพทุกขั้นตอนให้ดูเลยว่าคุณควรจะ paint อย่างนี้อย่างนี้อ่ะทีนี้ครับ ตรงนี้ดีมากๆ เพราะว่ามันจะเป็นแบบฝึกหัดครับ ให้คุณได้เริ่มลองเล่น Warhammer 40K เขาก็จะบอกเลยว่าคุณจะต้องมีอุปกรณ์ดังนี้ โมเดล ไม้วัดระยะ ลูกเต๋า แผ่นสนามรบนะครับ แล้วก็ตัดกระดาษแข็งที่ผมบอกเมื่อกี้มาทำเป็นฉากกำแพง แล้วก็มีตัววาง Objective Marker แล้วก็ตัววางว่าตัวไหนขยับไปแล้วยังไม่ขยับไปแล้วเรียกว่า Activation Markers นะครับ คุณก็จะเริ่มแบบฝึกหัดที่ 1 เลย ก็คือการขยับแล้วยิง คุณก็จัดฉากและอุปกรณ์ทั้งหมดตามภาพที่มีอยู่ในคู่มือนี้เลยนะครับเขาก็จะสอนแล้วว่าการขยับทำอย่างนี้นะ เดิน 6 นิ้ว การยิงทำอย่างนี้นะ การทอย save ของ Tyranid แล้วก็ผ่านไปถึง turn ของ Tyranid Tyranid ก็จะขยับแล้วก็จะยิงด้วยเช่นกัน นี่คือพื้นฐานง่ายๆ ทีนี้พอคุณเจนจัดเรียบร้อยแล้วใช่ไหม คุณก็พลิกไปใช้สนามรบอีกด้านหนึ่งโดยที่ไม่มี mark บอกเลยทีนี้ แล้วก็ทำสงครามเต็มรูปแบบลองเล่นกับเพื่อนๆได้เลย เพียงเท่านี้นะครับ คุณก็จะได้สัมผัสกับประสบการณ์ของ Space Marine 2 ในกล่อง Warhammer 40K Introductory Set กล่องนี้ พาเพื่อนๆเข้าสู่จักรวาลสุด grimdark ของ Warhammer 40K ได้เลยครับ เอาละครับเรามาลองประกอบกันดีกว่าด้วยคีมนี้ เราจะตัดโมเดลจากแผงอย่างนี้ ทีนี้ดูดีๆนะครับว่าตรงไหนเป็น sprue ตรงไหนไม่ใช่ sprue นะครับเอาไปลึกๆลึกๆลึกๆนะทีนี้ถ้าเกิดสมมติมันมีตะคงตะเข็บอะไรก็เล็มมันออกซะหน่อยนะครับ ใช้นิ้วประกบป้าบมันเข้ากันด้วยกันอย่างนี้ได้เลยนะครับพอประกอบเสร็จปุ๊บใช่ไหมนี่เห็นไหมเห็นรูตรง base ไหมดูให้ดีนะเสียบป้าบเข้าไปอย่างนี้โอ้โห เท่จริงๆเพียงเท่านี้คุณก็จะได้ Infernus Space Marine มาแล้ว 1 ตัว ของ Tyranids ก็ทำเหมือนกันเหล่า Termagant ก็ง่ายนะครับ ก็ดูเลยนะครับ ตัดออกมาตามคู่มือเลย ประกบป้าบแล้วก็เสียบ base เวลาเสียบ base ใจเย็นๆนะครับ กดเบาๆนะครับ กดเข้าไปเลยงึบอย่างนี้ เท่านี้คุณก็จะได้รับ Tyranids ทีนี้ถึงตาน้องจิ๋วบ้างนะครับ Ripper Swarm ซึ่งเป็นโมเดลที่ผมชอบสุดใน line Tyranid นะบอกตรงนะ กดเข้าไปตรงนี้เห็นไหมครับว่าตรงข้างล่างเนี่ยมันจะมีเดือยเล็กๆ ประกบเข้าด้วยกัน แล้วก็เสียบไปบน base โอ้โห สวยจริงๆ เอาละครับเรามาลอง paint Ultramarines Chapter ของ Lieutenant Titus กันดีกว่า ตรงบริเวณส่วนเกราะนะครับ เราจะใช้ Macragge Blue ตรงส่วนที่เป็นขอบทองทั้งหมด ไม่ว่าจะเป็นส่วนปืนนะครับ หรือว่าตามขอบไหล่นะฮะ ก็จะใช้Balthasar Gold ตรงส่วนที่เป็นด้ามปืนดำกระเป๋าด้านหลังก็ลงด้วย Abaddon Black เวลาลงก็ใจเย็นๆ ไม่ต้องรีบต่อให้คุณทาเลอะ คุณก็สามารถใช้สีตรงส่วนที่เลอะป้ายกลับไปได้ทำความสะอาดมันได้นะครับ ส่วนของ Tyranids เรามาเริ่มจากการลง Wraithbone เป็นสีพื้นกันก่อน ตรงส่วนเกราะของมันเป็นสีม่วงเข้มก็ลงด้วย Naggaroth Night ครับ เพียงเท่านี้คุณก็จะมี 2 unit ของฝั่ง Space Marines ที่เป็น Ultramarines ปะทะกับ Tyranids Termagants เรียบร้อยแล้วครับ และนี่นะครับ ก็คือความพิเศษของ Warhammer 40K Introductory Set ให้คุณและเพื่อนๆ ได้เริ่มประกอบ paint สี และลองเล่น Warhammer 40K ได้ทันที สั่งซื้อได้แล้ววันนี้ที่ Legendary Wargame และร้าน Warhammer ทั่วประเทศ